ทุกคน
เข่า เลือดขาเลือด
มื้อเช้าค่ะมื้อเช้า
เรื่องของเรื่องตัวใหญ่
แต่รถไม่เป็นไรเลยนะ รถไม่มีรอยอะไรเลยคือเหมือนล้มแบบ แล้วถ้า
เบรกมันลื่นเลย
ตอนยกรถเนี่ยโอ้ยกได้เป็นครึ่ง หนัก
รถอะไรเวฟ
KR น่ะล่ะ
อ๋อเกียร์
แต่คิดดูพี่ขับรถคันเนี้ย
โมโหเตะให้รถอีก
33ปีไม่เคยรถล้มสักครั้งเลยเพิ่งมาล้มเมื่อวาน
มันลื่นนะมันเปลี่ยนร้านใหม่
มันตก
มาได้โมโหเตะรถซ้ำอีก
ตกน้อยไงตกแบบพังๆอ่ะ หัวเข่าเลือดแล้วเจ็บหน้าอก เหมือนมันย่อ มันน่าจะกระแทกเหมือนกัน
อันตรายมากเลยนะ
โอ้เกียร์ด้วย นะเกียร์ล้มนี่ ต้องกระแทกแรง
โอ้ยนั่นไง
เบาเบา
พี่ชลีฟาดเคราะห์ไปไม่
เบา
กูอยากออกจาก
งั้นพี่อาจจะโดนตรงนี้หล่นใส่เบ้า
อืม
เอาจริงนะเนี่ย
จะมาบ่นอะไร
ใช่มันฟาดคอไปเจ็บนิดเดียว
เออ กิ้งขนาดนั้น
ก็ไปแก้ว่ารถทับตาย เกียร์ด้วยอะไรนึกว่าเวฟ
กินข้าวค่ะทุกคน
นึกว่าเวฟ
แล้วเราขอกินลูกชุบก่อนดีกว่าเนาะ
เวฟนู่นรถเวฟ
เหรอ
อันนี้ลูกชุบ
เวฟก็เคย้
ตายแท
เกือบล้มไปทีแล้ว
เอาไปไว้นู่นเลยเหรอ
ไหว้พระพิฆเนศแล้วค่ะมากินเนี่ย
นึกว่าเวฟเวฟมันยังเล็กหน่อยโอ้เคอาเลยแก้วว่าตายเลย
ของเยอะนะ กล่องละ60แพงจัง
ครับ
รถทับตาย
ที่ไหน
นะ
ระวังล้มเลย
เออเดี๋ยวก็ทิ้งหรอก
อืม
คือไม่ยอมผมส้มเนี่ย
ลูกชุบตอนเช้าเพื่อนๆ
เดี๋ยวนี้
ๆแล้ว300
ไข่350อ่ะ
ข้าวกินเหมือนเดิม
ฮะ ไข่
ผัดที่ผัดไว้เมื่อวานตอนเย็นนะคะ
ไก่ ไข่ 350
ผัดหมู กับมะเขือเอ้ยผัดไก่กับมะเขือ น้ำพริกแกงกาก
300
อะไร300
กินลูกชุบกันดีกว่า
แซ่บไหมล่ะ
อร่อยค่ะเพื่อน
โอ้
แซ่บแซ่บ เดี๋ยวสักวันเถอะ
แค่มันแค่ไปคนเดียว
สักวันเถอะกูแซ่บแน่
จะเอาผัดอะไรมาให้พี่แก้วกิน
เออ
อึ้งนี่แหละ
แล้วบอกเป็นปลาเป็นอะไรเงี้ยปลาสับใช่ไหม
นิสัย เออ
เดี๋ยวรอซัวไก่มาให้กิน ซัวไก่ ซัว
อร่อยค่ะทุกคน
มาแก้ว
มื้อเช้ากินอะไรกัน
รอซัวไก่ อ๋อโตไก่
วันนี้ใครเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยขอทำงานอย่างมีความสุขถ้าอยู่บ้านขอให้มีความสุขค่ะ
300เลย
แพงเลยเนาะลูกชุบอ่ะ
แต่เราแค่รู้แค่ว่า
เนี่ย แพงไปเนาะ กล่องละ60 บาท
บอก
ข้าวมื้อนึงเลย
เป็นไอ้นี่นะวัน เนาะเป็นวันเนาะ จันทร์อังคาร แต่ไม่มีไม่ต้องเซ็น ข้าวเลย
ลูกท้อ เป็นลูกชุบ หวานไปหน่อย กินข้าวกันทุกคน พวกกินข้าวกับอะไรกัน บายข้าว จานหนุ่มว่าไงเนี่ย สรุปไปวัดไหน
ที่มุมแดง
วันที่9มีนมกับอย่างว่าส่องไฟ
เมียมาปุ๊บก็
ปิดไปแล้วมัน
นี่มันน่าจะเข้าไปส่งอีกหน่อย
ข้าว
ซีนุ
กินข้าวผัดอะไร
ฮะ
ผัดอะไร
ผัดไก่กับมะเขือน้ำพริกแกงตาด
ลูกชุบลูกมันใหญ่จังอะ
แพง
นี่
ลูกเท่าไหร่
ฮะ
ลูกกี่บาท10 บาท
ไม่ถึงหรอกมีกี่ลูกวะ
5บาท
เนี่ย
กินมี
ลูก5 บาทหนึ่งสองสามสี่
หวานไปหน่อย
เนี่ย
เจ็ด ห้ากล่องละ50
นี่คือ
60
นี่แหละห่วง
อะไรล่ะ
นึกว่าประมาณ
อ๋อ
50
อ๋อ
แต่ลูกมันใหญ่อะ
เนี่ยเป็นปลา
ไม่ปกติถ้า
ปกติมันจะลูกกระเปี๊ยก
ซื้อไปรษณีย์จะถูกพี่
เป็นป่าเลย
เหรอ
คนนี้ขายแพงหนูเกลียดเดินไง ขายจะแพง บวกแล้วบวกอีก
คือรับมาแล้วก็บวก
เนี่ย
แกบวกเยอะไปหน่อย
เนี่ย
เหลือ35 บาท
พี่เพนมีถุงว่า
สตรอเบอรี่อ่ะเพื่อน
อย่างอีก
ถุงก๊อบแก๊ปที่เนี่ยเขามาเนี่ยมันขาด
มีหรอก
ๆก๊อบแก๊ปเหรอ
อืม
เดี๋ยวซื้อขยะเนี่ย
มีป่ะ มีที่
เห็นไหมล่ะขยะ
น้องอะเยอะแยะ
เออ
มีถุงดำเอาปะ
โอ้โหถุงดำเลยเหรอเดี๋ยว ไอ้ คนรับตกใจที่เอาส่งอะไรมาให้ผมอ่ะ
<laughs> นี่ถุงดำนี่
โอ้โหนี่ขาดมาตั้งแต่นู่นเลยมั้งเนี่ย
นี่ไงมันเป็น
โอ้ยทำไมมันขาดเยินขนาดนี้เนี่ย
อืมดูเดเยินมาเชียร์เปียกเปล่าไม่รู้
เปียกแล้วโดนน้ำมั้ง
อะไร
นี่มันเริ่มรื้อนั่งร้านลงมาแล้วนะ
อืม
วันนี้จะไม่พยายามเดินออกไป เดี๋ยวนั่งร้านหล่นใส่หัวขึ้นมา
เออ จริง ถ้าเมื่อวานพี่ไม่โดนรถชนนะเอ้ยรถพี่ไม่ล้มวันนี้พี่อาจจะโดนอะไรหล่นใส่หัวนี่นี่พูดจริงไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย เธอฟาดเคราะห์ไป ทำบุญเถอะ อะไร แอปเปิลจิ๋วว่ะทุกคน
ก็เอาแง่ไปให้ใคร
ไม่ได้ใครไม่อยู่ในช่องฟิตนั่นแหละ ตัวนี้ เจ็ดตัว
เพื่อปลากดเหลืองอ่ะ
กินข้าวเรือเพื่อน
มันโตใหญ่ได้แค่ไหน4 โลไหม
เหรอ
ปลากดเหลือง
ต้องออกมาหลายๆมาน้อยแท้ พอใหญ่แก้วกิน
โอ้เจ็ดตัวมันก็กินไม่หมดแล้วคนเดียวอ่ะ
ของพี่ประมาณ3 ตัวโลตอนเนี้ย
ๆมะเขือ มะเขือหวาน
อะไร
ต้องแล้วน้องที่แกของน้ำฉีกนะเก็บไว้ใส่
ได้แล้วเหรอ
ลิงมา
ทีหลัง
โอเค
อุ้ยวิ่งฝุ่นตบเลยอะ แรงจัดอะ แยะ
ถ้าที่บ่อนะเต็มเต็มบ่อตอนเนี้ยปลาแบบเหลิงน้ำตกแม่งเดี๋ยววัดเดี๋ยววัดได้มาสามสี่ตัว
เรื่องประกวด
ตัวละโลกว่านั่นแหละ
ร้อนมาก
น้ำแห้ง
แต่ปลานิลให้ปลาตะเพียนมันไม่กินเบ็ด
เมื่อกี้เดินไปไหว้ไป
คือหย่อนแทบจะเกี่ยวหัวมันแล้วมันยังไม่กินเลย
ที่ศาลมาค่ะ มีคนขโมยหนู ที่ศาลพระพิฆเนศไป หนูตัวเล็กหายหมดศาลแล้วไม่รู้ใครไป ไม่อยากไปขายไป
ที่จะซื้อยอยกแล้วไม่รู้จะได้ด้วย
เรา ตกเอา ขวดเป่าออกพูดพูดพูด
ดีหนูตัวใหญ่เขียนชื่อไว้ก็เลยไม่มีใครขโมย
ยาก ตกขวดเป่าออก
โอ้ยหลังบ้านก็อดตายแล้ว หลังบ้านเลยเยอะ
ถือว่าถวายแล้วนะ
แย่
แล้วแต่
ทั้งแย่ทั้งนกคุ้มก็ออกตาย
บอก
เออแต่คนที่
ยานผี
ไม่ถ้าคนที่แกชอบล้อหาตาย
อ๋อถ้าคนที่หาตายเลยไม่มีใครหา
เออไม่มีใครหาเลย
มาเป็น
ตอนล็อกยานผี
เน้นไปที่ไปหาจับ
เขาอยู่บ้านเขาไปหาเลาะหา
เดี๋ยวคืนวันที่ 15 วันพระ
ขนาดเจ้าที่เขายังยิงเลย <laughs> อะไรนะ
เดี๋ยวเราจะจุดธูปขอหวยอะ
ผีธรรมดา
ที่ได้มาจากศาลพระแม่กาลีที่พัทยาให้ดูนะเพื่อนๆเผื่อจะมีโชค
เจ้าของทุ่งนานั่งห้อยขาเขายังยิงเลย
เอาจริงเราก็ซื้อเลข บัตรประชาชนไปเยอะแล้ว
แม่เดินไปหลังบ้านอย่าไปสักตะปวนนะ
เผื่อออกเผื่อออก
ผีดุ กลัวสิ
แจ๊กเลย
แต่เข้าไม่น่าเข้าบารมีไม่เท่าระดับพวกอาจารย์
ไล่ เอง
เพื่อไปบ้านมา
ไป
ที่อยู่นะ
ทำแผล
ไปทำไป
เฮ้ย ไม่รู้ทำอะไรขี่รถเล่น
อย่าบอกนะมอไซค์ไป
รถเก๋ง
ขับไปคนเดียวเหรอ เมียไม่ไปด้วยเหรอ
อร่อยค่ะทุกคน
ผมตั้งร้านเสร็จผมก็ไปเที่ยง ก็บอกลูกถามว่า โรงเรียนเปิดวันไหน 16พ่อกับปัญญานะมันก็อือใช่ไหมมันก็ไป
แก้มบุ๋มไปด้วยเหรอ
มันหนีไปอ่ะมันหนีไป
เนี่ย
ไม่มีใครไปเลยไปแล้วไม่มีใครไป
มันหนีพี่ไปอ่ะแก
ฮะ
มันหนีพี่ไป
เออไม่ชวนพี่เจนไปด้วย
เออ
อย่างนั้นแล้วมัน
และเทได้ไป
ไล่แย่ไปถึงนู่น
ไก่ค่ะทุกคน
วันเสาร์นี้ไปสิวันเสาร์ ไปไล่แย้ไปไล่
เล่นหินเบื่อเบื่อเลิกเล่นหินเที่ยงเที่ยงไป
ที่สวนพี่ไก่ป่าเยอะมากตอนนี้
ไข่มดแดงก็ไม่มี
มีลูกหกตัว
อยากกินกาแฟ อันนี้ไม่ใช่กาแฟนะ
หมดเลี้ยง
ไล่จับมันไม่ได้สักตัวแม่งโคตรเร็วเลย
ไฟเบอร์
ลูกมันจับไม่ได้แล้ว
กินกาแฟร้อนหน่อยนึง
มุดป่าใบไม้หายเงียบ
โอ้โหแต่นี่มันตัวใหญ่ขนาดนี้นะ
กินข้าวกันเพื่อน
มันโตหน่อยแล้ว แม่งเร็วมาก
ถ้าปล่อยให้มันโตเหมือนกัน ดักยิงเอาทีละตัวสองตัว
ลูกหกตัว แล้วก็พ่อมันอีกสามสี่ตัว
มะเขือ
ก็
ตัวเมียอีกตัว
ล้นต้องหนังกระติก
หนังติ๊กถอยเอาทีละตัวสองตัวไป
ปืนยางน่านั่งเล็งดี
ที่ ที่เอาข้าวเปลือกมาโรย ในสวนน่ะ
ๆยิงป้า
แข็ง
มันชอบไปคุยคุยใต้ต้นมะม่วงโอ้โหรอยคุยเปลือก
แมงแคง
1,200
โอ้โลละ1,200
โอ้แมงแคงโลละ1,200
แมง
หาแมงสัก 2 โลส
ใช่
โอ้โห
บาย
ที่กระบี่กูเนี่ยเลี้ยงแมงดา
ไอตัวนี้มันอยู่ที่ไหนอะ
ดาตัวละ5 บาทเอง
อยู่ในน้ำเหรอ
อยู่ต้นไม้
เหม็นมันแมงดา
เนาะ
แมงตด
แมงดามันเหม็นกว่า
แล้วมันกินได้เหม็น
อร่อยค่ะทุกคน
ได้
มีงานมาลงไปแล้วนึกก็ไม่มา
ฮะ
นึกก็ไม่มาลงงานไปแล้ว
กลับมา ถ้าไม่มาเหรอ
คุณชาติไม่มา
ไม่มาเหรอ บอกเลย
หัวหน้าไม่มาสายยังอ่ะ
ไปไง เนี่ย
ถ้างานกมเขาจะมาเร็วมาก่อน9 โมง
เมื่อวานหนูไปลอดพระแท่นมาอีกนะพี่ทะเล
นะเหรอ
เออไปไลฟ์สดอยู่ตรงนู้น
ไปกับใครที่เหรอ
ใช่ ไปวัดโพกับวัดอรุณ
เนี่ย
ตัวท้อนของเรา
แล้วก็ไป ขับรถไปจอดที่ศิริราชอ่ะ
วันนะ E G ว่ะ E G Y
ขอบคุณทุกคน
ตอนนี้ฝนมันตกเริ่ม ดีขึ้นแล้วนะ
หน้าฝนแล้วปะ
ไม่รู้อะน้ำที่บ่อเต็มน้ำเต็มหมดแล้ว ชะอมก็แตกเยอะมาก
โอ้เก็บสิเก็บสิชะอมมาเก็บสิ
ตัด เกือบ2 ชั่วโมง
นี่แหละไม่ทัน
เออไม่เก็บมา
เก็บมากระมังหนึ่ง
เอามาโรยยัง
ฮะ
มันโรยยังพี่ปะ
ทอดไปแล้ว ทอด
ทอดกินมาแล้ว
เหลืออีกถุงหนึ่งงั้นเมียจะเอาไปกิน
ทีหลังเดี๋ยวจะปวดขาอีก
ที่อยุธยา
โอ้กะละมังใหญ่กะละมังเล็กเนี่ย
กระมังใหญ่ใบเหลืองอ่ะ
โอ้
แล้วมันซักผ้า
ใช่เหรอวะ
เยอะอย่างนั้นเลยเหรอ
รูด2 ชั่วโมงไม่เสร็จ
โอ้โห
อิ่มแล้วทุกคน
เอ้ยที่หลังเอามาเผื่อลูกน้องด้วยก็ได้นะ
คำหนึ่ง
ด้วย
ดี
ลูกน้องชอบกิน
เราไปแดก ตัวเองยังไม่ค่อยกิน กินมื้อเดียวก็เลิกแล้ว
นะโปเต้ชอบกิน
กิน
ไข่ซุปชะอมนะ
กินไม่หมดเนาะ นิดนึง
แกงกะทิ
พี่ชายลีกินไม่ได้ดิ
อิ่ม
ไอ้ถ้าคนเป็นเกาต์อะนะ
กินได้แต่ กินได้มื้อเดียว
โอ้
มื้อที่สองปวดขา
เหรอ
เหมือนมันปิ่มปิ่มอ่ะ
เกา
เกาปิ่มปิ่ม
อืม
อืม
เกาเจ็ด
เกาเจ็กยังไม่เต็มที่ใช่ไหม
ก็เจ็ด พร้อมที่จะ ปวด
จะได้กินข้าวกลางวันไหมวันนี้
อืมแป๊บแป๊บแป๊บว่างั้น
เหลือข้าวอยู่หน่อยนึงเพื่อนๆอันนี้เดี๋ยวไปล้าง
ถ้ากิน ชะอมสักสองมื้อปวดเลย กินหน่อไม้สักสองมื้อปวดเลย
อืม หมดเลย
แต่ถ้ากินมื้อเดียวไม่เป็นไร
นะ เอ๊ะแฟนตุ้ยอ่ะแฟน
ก็ยังดียังกินได้
กาแฟร้อนกันค่ะเพื่อนๆ
ตุ้ยอ่ะ เป็นอะบวมอ่ะเดินไม่ได้เลย
บางคนกินไม่ได้เลยนะ พี่ยังไม่เป็นขนาด
พี่หญิงสวัสดี
สวัสดีค่ะ ไปบอกได้ไงโอ้ยทำลูกสวยงาม
กินเลยพี่
เอากองเป็น
นี่ไปถึงไงมาเนี่ยตลาดเหรอ
พี่แก้ว พี่โส
เอาเลยค่ะ
ขโมยนะ
ลูกชุบลูกชุบ
โอ้ยทำลูกใหญ่จังอะ
เจนเจลีเอาไหม
ต่างปรับแล้วนะ
ทำลูกใหญ่เนาะ
ร้านพี่ข้างในอ่ะ
ของไอ้พี่ไม้อะ เท่าไหร่
มาแล้วมาเอา
60
โอ้ยแต่ได้ได้ลูกใหญ่เนี่ยได้เยอะเต็มกล่องเท่าไหร่
ข้อเบอร์แล้วเราเลย ตัวห้าเลย
เลยเต็มเต็มเต็มเขารับมาแหละ
แล้วก็โอเคอะลูกใหญ่
อิ่ม ติดต่อเพื่อนพี่ได้ป่ะ
ไม่เพื่อนไปอะไรอะ
ไม่เป็นไรหรอก
เขาส่งไลน์หาพี่
เขาพาเมียไปฉลองวันเกิดเมื่อวาน
อืมเห็นไปเที่ยวกันน่ะไปวัดใช่ไหม
วัดอะไรถามวัดไปที่ไหนไม่ตอบอ่ะโอ้ยยังบอกเอาไม่ตอบ
แล้วแบบมันลงเฟซน่ะ
ลงด้วยเหรอ
ไอ้หลิวมันลงเฟซ
อะไร
หลิวไม่ลงเฟซหรอ
หนูว่าเข้าเฟซไม่ได้มาหลายวันแล้วโทรศัพท์ใช้ไม่ได้
ก่อนไม่เนี่ยวะ
โทรศัพท์มันน็อก
เมื่อวานมันลงเฟซไปวัดไหนวะเมื่อวานเออจำไม่ได้แล้ววะ ดูมันผ่าน
เดี๋ยวเติมกาแฟก่อนนะเพื่อนๆ
ไปทางไหนวะ
เออวัดอะไรเขาลงชื่อวัดแม่พี่หลิวอะ
ว้าเดี๋ยวก่อน มันลงบอกว่ากันมันลงเหมือนกัน
จังหวัดอะไรพี่
กำลังนิดอยู่เนี่ย
รู้หนูถามตาหนุ่มไปเขาส่งมาที่เขาไปไหว้ไปนั่งอยู่หน้าพระแม่กาลีเลยนะ
มันไปอยุธยาหรือว่าไป
ถามวัดอะไร ฮะอยุธยาเหรอ
ไม่ใช่มั้ง
เขากลัวหนูไปแน่เลย
ต้องเดี๋ยวดู ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไอ้หลิวมันลง ไปดูเฟซมันดิ
ถามวัดอะไรแล้วเขาไม่ตอบตาหนุ่มไม่ยอมตอบพี่
เหรอ
ไปคุยเรื่องอื่นเฉยเลยเพื่อ
เดี๋ยวไปดูให้
อร่อยค่ะทุกคน
ต้นหลิวต้นหลิว
มื้อนี้เรียบร้อยแล้ว มื้อเช้า
ต้นหลิวต้นหลิว เนี่ยต้นหลิว
ไหนขอดูหน่อย
นะ
วันเกิดเมียเขา
นี่เนี่ยวัดท่ากะร้องอยุธยานี่ไง
พระแม่กาลีเหรอ ประกาศเขาไปนั่งอยู่
เขาไป
ตรงไหนวะเนี่ย
เอาหนูไปเหมือนกันเหรอ
ไม่เคยไปอยู่แต่เนี่ยวัดอะไร
วัดหน้าวัดหน้าพระเมรุ
อ๋อไม่ไหว้พระเก้าวัดกันเหรอ
เนี่ย
อ๋อหนูไม่ได้เข้าวัดพระหน้าพระเมรุเพราะอะไรชื่อพระเมรุหนูก็เลยกลัว
นี่ นี่ป่ะ
ใช่พระแม่กาลีไปใหม่ก็ได้วะ ยังไม่ไปอ่ะเดี๋ยวค่อยไป เพราะไปมันต้องไปทำคลิปดีๆอ่ะไปอยุธยามันหลายวัดอ่ะโอ้ไปไหว้พระเก้าวัดเลยเหรอเนี่ย
เนี่ย ไม่อันนี้ เมรุเหมือนกัน
อืมพี่เพื่อนพี่หลิวด้วยเหรอ
เป็น
แหม
เขาไปดอนหวายด้วยนี่หว่า
เฮ้ยต้องมีของฝากแล้วแหละ
เขาไปดอนหวายแล้วก็ไปอยุธยาน้อง
อ๋อเขาไม่ตอบว่าไปไหน
อยู่ทางเดียวกันเหรอ
ฮะ
แล้วพี่เลี้ยงมันอยู่ทางเดียวกัน
ไม่มันไปมันไอ้นี่ไงทางมันไปกันได้ ไปเป็นไปเออ
ดอนหวายนี่แน่เนาะ
นครปฐม
อ๋อ
ไปดอนหวายแล้วก็ไปอยุธยาเนี่ย22 17
เออไปอยุธยาวัดที่ไม่ได้เข้าวัดหน้าพระเมรุนะเนี่ย
ทางมันเชื่อมกันหมดไงหนูนัน
อ๋อเขาก็
ทางมันเชื่อมกันถนนมันเชื่อมกันหมดเลย
โหกินดีน่ะ
น่ากินตอนเช้าเนี่ยอส่วนเนี่ย
อืม
อันนี้เนี่ยตอนเช้า
กินดีนะกินรวยนะพี่ลี
ช่วงเช้าเขาไปนครปฐมก่อนจากนครปฐมเสร็จแล้วก็ไป
มานี่มานี่มานี่ มีของฝากไหม เพื่อนเพื่อนสวัสดีคุณหนุ่มหน่อย
ไหนมานี่เลยเพื่อน
นี่นี่นี่
มานี่เลยมานี่เลยเพื่อนถามมันไม่ตอบ
หายไปหลายวัน มีอะไรมาฝากบ้างอ่ะ
ว่า
มีอะไรมาฝากบ้าง ถามไปวัดไหนมาไหว้พระแม่กาลีอ่ะ
เฮ้ยมันเหลือมาเปล่าวะอ๋อไม่เหลือยังไม่ได้แกะ
อ่าไม่เหลือไม่อะไรไม่ได้แกะ
ทำไมเอามาแค่ถุงเดียวอะเพื่อนตั้ง
นี่
เขาให้มาคนบนรถให้มา
กี่คน
เอาให้มา
พี่เสรีจะไปรู้ของเพื่อนอีกแก
นี่ได้ไปวัดหน้าพระเมรุมา
อืม นี่ไปอยุธยาด้วยใช่ไหมเห็นไหมอ๋อนี่ให้แกะใช่ไหม
แม่กาลี
กิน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  ดีใจด้วยนะดีใจด้วยนะ
แกะนะ
เออ
ดีใจลูก
ชอบถอยหลัง
รับเงินล้านนะ
อ้าวเธอไม่เอาไปสิกินกาแฟหนุ่ม
เอ๊ะคุณหนุ่มรวยอะไรวะนั่งกินกินหรูเลยอ่ะ
เอาไป
เอาเลยเอาเลย
นี่ไงไอ้อะไรวะกินไอ้
ตลาดน้ำดอนหวาย
ของเยอะเดี๋ยว
กินหรูเลยนะ
กะเพราเป็ดเนี่ยนะ
รวยอะไร
ไอ้นี่เว้ย
ไม่ใช่อ๋อส่วน
อ๋อส่วน ร้านอาหารนี่นะ
อ๋อ กะเพราเป็ดเนี่ยนะ
แล้วจะเมื่อวานวันเกิดพี่หลิวเหรอ
อ่า
เอาเห็นฉลองวันเกิดกันอยู่
ลูกอีเกียบ
อ๋อ Happy birthday to you
กูมี
ไปแล้วคุณหนุ่มไปแล้วทุกคน หญิงกินไอ้นี่อีกได้นะเนี่ยกินได้เลย กินกาแฟแล้วไม่ไหว ทุกคนเห็นไหม ตั้งใกล้ๆกัน ว่าไงคุณหนุ่ม หน้าอะไรน่ากินด้วยน่ากินด้วยอ่ะอร่อยไหมอร่อยทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์ก่อนเนาะ21 นาทีแล้วขอบคุณมากที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะ เดี๋ยวกินกาแฟชิวๆรองานก่อน ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ